เพื่อนๆคะนี่คือตัวอย่างของเฮือนขอนแก่นศรี ชลิลักษณ์ คิดว่านะถ้าอ่านไม่ผิดนะคะเฮือนขอนแก่นศรีชลิลักษณ์นะคะ คือบันไดกว้างมากทางเข้าตรงนี้ ทางเข้าตรงนี้อีก แล้วก็มี เหมือนกับ มีเจดีย์ตรงนี้เจดีย์ตรงนี้เรียกว่าอะไร ไม่เห็น แกเดินไปที่ไหนแล้วมั้ย อำเภอเมืองขอนแก่นอ๋อนี่เป็นอำเภอของ อำเภอเมืองขอนแก่น โอเคเราจะเข้าไปชมด้านบนนะคะ ด้านล่างเขาขายของอยู่ ล่างเขาขายของ โอ้ บันไดกว้างมาก เดินขึ้นเหมือนกับเดิน ที่ห้างเลย คุณผู้ชมคะ โอ้ระเบียงเมื่อ ซอกแซกมีที่นั่งสบาย ที่นั่งซอกแซก นี่ครัวกว้างมาก ดูครัวค่ะคุณผู้ชม ที่นอน เดี๋ยวพาเข้าไปชมที่นอนนะคะคุณผู้ชม นี่ประดับด้วย ดอกตะแบงเหมือนกับเป็นม่านนะคะ นี่เป็นฟูก สวย information ใช่ไหม โอเค โอเค โอเคแล้วนี่ ถือเบาๆนิ่งนิ่ง คุณผู้ชมคะห้องนี้นะก็1 2 3 4 5 6 6หน้าต่างนะคะหน้าต่างมี6นะคะ6บาน ด้านนี้มีแค่สำหรับนั่ง สบายเลย นั่นเพื่อนบ้านนะคะ มองเข้าไปนู่นด้านโน้นมีเพื่อนบ้านวิวสวยมาก คือเขาก็เปิดให้ชมนะคะตลอดนะคะสามารถมาชมได้ฟรีนะคะ ใครต้องการจะชมความงามของบ้านเรือนไทยสมัยเก่านะคะ เพื่อเป็นการ อนุรักษ์การท่องเที่ยวอนุรักษ์เรือนไทยสมัยเก่าไว้ให้ ลูกหลานได้ชมได้เรียนได้ศึกษานะคะคุณผู้ชม ถ้าใครต้องการจะชมนะคะก็ขอเชิญเลยนะคะที่ศาลากลางจังหวัด ขอนแก่นนะคะ สวยงามมากมาถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้นะคะ ก็นี่แหละสามารถให้ขึ้นไปรับชมด้านบนนะคะดูการออกแบบบ้านแต่ละแบบแต่ละหลังนะคะ ขอบคุณค่ะ